พี่จอยยังอ่ะด้านหลังอ่ะ
ตายแล้ว
โอเค เชี่ยรถมันเยอะว่ะ เอาละตอนนี้ มาดูว่าใครได้ที่หนึ่งอันนี้เขาจอยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้จอย ผมไม่อยากดูแข่งเฉยๆติดรถดูเฉย เอาแล้วโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ยเออ โอ้โหโอ้โหบัมกันใหญ่บัมกันใหญ่ พี่ทอมพี่ทอมพี่ท็อป ลองรถ โอ้โหดิฟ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  มานี่เออโอ้โหข้างหน้ามีการบัมเกิดขึ้นอะไรวะนั่นนะ ยิงเลยสวยพี่ เฮ้ยมีคันหน้านำอยู่นี่หว่า ลงไปนู่นแล้ว ไอเชี่ยนี่ยิงยาวเลย เฮ้ยคันหน้ายิงยาวเลย เฮ้ยแต่เรามาเร็วว่ะ แซงหรอ แซง โอ้หน้าตาพร่ามัวแล้วตอนนี้ ซูเปอร์ซีของเรา วิ่งอยู่ที่170 ไมล์ต่อชั่วโมง เชี่ย200 ไมล์ ถามจริง
ชนะเว้ย
เอาว่ะ เชียวว่ะพี่ เฮ้ยเข้ายังอ่ะอันนี้เข้าแล้วใช่ไหม
เอาแล้ว
โอเค
เงินทั้งหมดเป็นของฉันเว้ย
โอ้โห
โอ้พี่ชายฝากระโปรงหายไปไหนอ่ะ
คันนี้มันวิ่งทางไหนวะเนี่ย ว้าวโคตรมันเลยเว้ย
โคตรมันเลยว่ะวิเตอร์
มันจัดเลยฮะ
โคตร super secret
มันจริง
คือแบบเครียดจริงอ่ะแล้วแบบขับแบบ
นั่นแหละ super secret
ความเร็วคือหวาดกลัวมากตอนเนี้ย
โอ้ยมันเว้ยมันเว้ย
ไอ้ Snooty มันบอกเยี่ยวจะแตกเยี่ยวจะแตก
เอาล่ะมีใคร
เออ
ของแรง
รอดบ้างไหมเจอกันที่ฮอลลีวูดมอลล์แล้วกันนะพวก <laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน
หลบเลยฮะคนรถเท่จะลง
แอคไปเลย คุณรถเท่จังเลย
โคตรมันเลยว่ะวันเนี้ย
อันนี้ body part ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่วิโต้ครับ
ครับ
ผมเอาอะไรมาให้พี่แล้ว
ได้ไหมอ่ะ
Thank you
เป็นไง
พี่ผมเห็นพี่ล่วงออกจากรถ
ของพี่เต็ม
พี่ดูแบบ
โคตรเจ็บซ่อมรถให้พี่หน่อย
อะไรพี่เต็มกิฟมาให้ผม
เดี๋ยวพี่ก็ใส่
โอเค
เอ้ยท้าดวลแดกเปล่าท้าดวลแดกเปล่าได้นะ
เยอะแยะสองคน
ว่าแต่อ๋อถ้าอย่างนั้นใช่ไหมเธอทิ้งที่พื้นเลย
เราไม่
เธอทิ้งที่พื้นเลยอ่ะเสร็จแล้วก็กด T
ใครเอามีดฟันหัว
มา พร้อม
ครับพิมพ์ว่า reload skin
รถพี่ก่อนเลย
ลบไปก่อนเดี๋ยวมันโอเคได้
เรียบร้อย
Thank you
เฮ้ยเอส
เรียนเด็กช่างเหรอ
เฮ้ยเอายางมาจากไหนเยอะแยะเลยวะ
โอ้ยฉันโยนทิ้งอ่ะ
โอ้ดูดิ
มาทีละสองล้ออ่ะเด้งไว้เด้งมา
เอายางมาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่ค่อยเต็ม
ต้องมีอุปสรรคบ้างแหละ
เฮ้ยยางรถเอสหมดเลยเนี่ย
เออใช่รถผมสี่เส้นเลย
รถเอสหมดเลย
ตำรวจอยู่บนหัวอาจารย์
เฮ้ยตำรวจมา
ว่า
หอตำรวจ
จำได้ปะล่ะเท่าไหร่
บินต่ำ
เมื่อกี้ประมาณ3เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมองตูดไป
คุณฮาหนึ่งแล้วของ
หอตำรวจมาทำเลย
ใครสักคน
เฮ้ยทำไมตำรวจขับต่ำเงี้ย ทำไมตำรวจขับต่ำจังอ่ะจะ landing ลงเลยเหรอ landing ลงจนที่จอดรถประชาชนเนี่ยนะมันถูกเหรอตำรวจ ท่านขับฮอเลยนะท่านจะมาจอดตรงนี้ไม่ได้นะบ้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็ยิงล่วงเลยตำรวจ
ไม่มีการหันกลับมาดูด้วยนะ
มาขับต่ำเนี่ยฝุ่นเข้าตาตำรวจเย็นไหมถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวยิงจริงด้วย
ไม่โหดจังวะ
ผมล้อเล่นครับให้เขากลัว
เสื้อผู้สิงอันไหนอะ
ฮะ
เสื้อผู้สิงวันนั้นไหน
อันสุดท้ายเราไปเปลี่ยนดูหลังอันหลัง
ไม่อยากใส่แล้วกากเกินเดี๋ยวขึ้น
คุยเลย
พูดกับน้องดีๆไม่ได้หรอ
เรียกรวมหน่อยดีพอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยฮะ
หาเรื่องอะไรเอ่ยจะมากันไหมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะถามคุณสกาเลตอ่ะ
อะไรเหรออะไรอะครับ
พี่ฮานบอกว่าตอนแข่งเนี่ยมีน้ำใจนักกีฬากันนิดนึงใช่ไหมคะ
มันก็เป็น street มันคือแข่ง street เธอต้องยอมรับ
อันนั้นได้ยอมรับแค่อยากจะเคลียร์ใจกันนิดนึงไม่ใช่ครับโกรธอะไรขนาดนั้นแค่เคลียร์ใจว่าเอ้ยตอนฉีดนอตอะดูทางก่อนนิดนึงไม่ใช่แบบฉีดอัดตูดกันปิวเลยอะไรอย่างนั้นอะ
มันก็ street อะมันก็บอกอะไรไม่ได้อะเธอก็ลองมันเป็น street อะนึกออกใช่ไหมว่ามันคือ
นึกออกนึกออกนึกออกก็ถึงได้บอกว่าแค่เคลียร์ใจกันเฉย
อ๋อใครล่ะแต่ก็เรียกมาสิ
จำได้แค่ว่า Supra สีขาว
ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผมนะ
ตอนนี้ไม่มี Supra สีขาวนะมีแต่ของลิกกี้อะป่ะ
เพราะว่าคนเนี้ยพี่วิโต้ผมเขานั่งไปกับบอสนะครับ
ลิกกี้เหรอ
ไม่ใช่ของพี่ผม
คิดว่านะไม่แน่ใจ
ลิกกี้ยังอยู่ไหมวะ
ไทยลนทำอะไรวะนั่นไปไหนใครกันชายแล้ว
พี่ทอมมี่พี่เอากุญแจ Supra คืนผมยังไง
ฮะ
เดี๋ยวผมพี่เอากุญแจ Supra คืนผมยัง
โดนใครกันชายแล้ว เก็บรถด้วยรถ
เอาคืนแล้วนี่หว่า
เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยรถกูกากชิบหาย
คนละ Supra เปล่า
เออคนละ Supra นี่ฮะแล้วผมจะเอาคันขาวไปเปลี่ยนสีแล้วก็ทำ stand ใหม่
เอาไอ้นี่ด้วย
ตามให้แล้วนะยังไงก็ไปคุยกันเอาเองแล้วกันเนอะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค
อยากแข่งแก้มือเลยวะ
กดตังค์ให้พี่ด้วยไอ้น้อง
เลย
นี่แต่งตัวน่ารักนะเนี่ย
ประมาณ 14,400 กว่าๆแต่ผมไม่ได้เขียนรายชื่อ
จบแล้วครับ